โอเคนะฮะ หลังจากที่เรา เอาข้าวคั่วนะครับ ผสมกับลำนะครับ แล้วก็ผสมกับ หัวอาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ ในสัตราสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ ผสมน้ำอัดเป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดักกันนะครับ อันนี้ 13 ก้อนนะครับ 13 มุ้งนะครับ เดี๋ยวค่อยดูผลงานนะครับไปเราไปดักกันเลย ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ หลังจากที่ ดักไว้ ประมาณ 14 หลังนะครับ เราดูหลังแรกกันนะครับ หลังแรก เดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม น้ำแค่เข่านะครับ แค่ท่วมตะตุ่ม แค่ท่วมมุ้งนะครับ น้ำแค่นี้ นะครับ เรามาดูหลังนี้กัน นะครับ โอ้ โอ้เอาเรื่องนะครับ หลังนี้นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เยอะนะครับ หลังนี้ เยอะอยู่นะครับ สังเกตนะครับ ขย้อนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้คือกุ้งล้วนๆนะครับ อันนี้คือกุ้งนะครับ กุ้งนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ประมาณ เกือบครึ่งโลนะครับ เรามาดูหลังอื่นนะครับ นี่ นี่นะครับหลังอื่น เห็นไหมครับ เข้าเต็มนะครับ นี่นะครับ แต่เยอะนะครับดูนะครับฝ่ามือครับ ได้เยอะนะครับ มาดูหลังอื่นนะครับ นี่นะครับ ได้เยอะนะครับเนี่ย ขาดนะครับโอ้เสียดายนะครับ หลุดไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หลุดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ14หลังครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ไอพี่จ่านะครับ ผลงานนะครับ วันนี้นะครับ14หลังเป็นไงดูนะครับ นี่ครับล่อไปครึ่งถังสีนะครับนี่ เห็นไหมถังสี ล่อไปครึ่งหนึ่งเลยเห็นไหม นู่นอ่ะ <laughs> เยอะนะ ดูนะครับ กุ้งล้วนๆนะครับ ของแท้นะครับดู นะครับดีกว่าลงช้อนอีกนะครับลงช้อนมันมีเศษนะครับ แต่นี่คือเลือกง่ายอยู่ นะครับดูนะครับ ก็พอได้นะครับวันนี้ ลองดูนะครับสูตรนะครับ โอเคครับ